สวัสดีค่ะพบกับช่องkapookko Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สัตว์ป่า101นั่นเองค่ะ เราก็จะขับรถเข้าไปเลยนะคะ
ตัวคน
อุ้ย หัวอะไรนะ และเผื่อใครอยากมาที่นี่นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นี่เป็นที่จอดรถ
เมื่อวานน้องไปไหนอะ
ยังไม่ค่อยมีคนมาเลยดูพี่
ถ่ายกันแน่
โล่งมากเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนอันนี้คือจุดเช็คอินของสัตว์ป่า101นะเราจะไปหาไอเสียงที่มันออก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  มันเสียงมันเหรอ
มันร้องอย่างนี้วะ
<laughs> เสียงมันไหม อ้อมไปดูได้ไหม นี่คือตัวของเสียง
มันเป็นสัตว์ป่ามันเลยกลัวคน
หนึ่ง เฮ้ยตัวนี้ไม่กลัวคนอะเห็นชัดเจนเลย กับอีกตัวนี้ มันมีเรียงไปถึงนู่น
จากตอนนั้นมันตัวสูงขึ้น
เยอะมาก หน้าตาของไก่ฟ้าพญารอเหรอ
มีเสียง
เสียงมายิงปืนเลย
มันนั้นบ่เบิ่งหมดโอ้รถไปจอดพุ่นบ่ สัตว์ปีกเลยนกเงือกทางนี้
ยิงปืนเหรอ ยุก ยิงปืน เฮ้ย ปากมันใหญ่มากเลย คุณดูสิ
อู้ไอตัวนี้อุ้ย
นกเงือก อุ้ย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 
มาแล้วมาโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ย แม่มันจะเอาปากเจาะหา
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่เอ๋อยู่กับ เจ้านกเงือกนะคะ ตัวเบลเลอร์เลยนะคะโอ้โห ใหญ่มากๆเลย มันจะเจาะหัวแม่เอ๋ไหมดูสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ย มันจะออกมาไหมดูสิ นี่นะคะ
ใหญ่มาก
นกเงือกนะคะ นกเงือก ตัวนี้สีสวยนะคะสีแดงๆโอ้
อุ้ย
น่ะเห็นบ่น่ะ นั่น
โอ้
อุ้ย
โอ้ เอาคนสั่งลูกแม่มาห่อน กินแม่กินแม่
อุ้ยมันเกาะตรงกรงเลยมันบินแรงมาก บินทีนึงเย็นเลย
ไปแล้วลงไปแล้ว
ตัวใหญ่มาก โอ้ล้มล้ม
มัมแล้ว มัมมัม
อุ้ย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  มันบินแรงมาก
นี่นี่นี่กระปุกให้ตัวใหญ่
เอา
เฮ้ย
นี่ เออ
นกกาหัง
นกกดหรือนกกาหังมันชอบกินไอเม็ดนี้
อู้รับเลย
แน่นมาก
โอ้อ้าว
หน้าเป็นยาง
ปุ๊บ <laughs> ระวังระวังระวัง โอ้เสียง
เสียง
เป็นหมูเลย
กระหังเฮ้ยเสียงเครื่องบินมา นกกระหังอาปาก อุ้ยนกยุง นกยุง ว้าว ว้าวนกยุง นกยุงนกยุงเดิน ตัวนี้คือตัวอะไรวะ
อ๋อปีกฝั่งนู้นสิเว้ยลง
อุ้ยมันอยู่ข้างบนเลย มันอ้าปากอยู่ <laughs> สงสัยมันร้อน อ่าฮะนั่นรัก เอาเข้าไปทางไหนดี จุ๊บ
โยนข้ามติ
ไม่รู้อ่ะ
ดีดีให้อย่างนี้ก็ได้
ดีให้อ่ะ
กินไหมหรือว่ากินแต่เอย่าเปียกๆกินเปียกๆแบบนี้หน่อยเขียวๆนี่ใช่ไหม
หญ้าเปียกๆมั่ง อี น่ารัก ดูหน้ามันขนตามันยาวมาก เนี่ยไอ้กวางตัวเมื่อกี้มันกินนะ เฮ้ยมันกินด้วย
กินเป็นพืชมันชอบกิน
ชิบ โอเค เดี๋ยวกันนะ เออ น่ารักมันน่ารัก อุ้ยอุ้ยกวางใหญ่มาแล้วพ่อ เอา
อุ๊ยกลัว แม่ไม่เล่นด้วยเลย
หางมันสั้นเลย ไฮยีน่าเหรอ มันวิ่งวนไปวนมาไง
มันคงอยากจะวิ่งเล่นในป่านะมันเคยวิ่งแต่ไอ้ตอนนั้นทำไมนอนอ่ะ
นะ มันป่วยหรือเปล่า หรือมันเมื่อย ไปดูลิงดีกว่า เฮ้ยข้างหลังก็มีอีกนี่หว่าแต่ว่ามันอยู่ไกลมาก โอ้ลิงทำอะไรกันอะ มันหาเหาให้กันเหรอ
เฮ้ยข้างบนก็มี
เฮ้ยมันหาเหาให้กัน เหมือนคนหาเหาเลยเอ้าข้างบนก็มี ลิงที่อยู่ในกรง
มันไม่กรงอะไรวะ ต้องเที่ยวสลับไปมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะ มั้ง โอ้ยตัวนั้นอ้วนมากเลย
ก็ไปดูกรงนั้น
<laughs> อุ้ยมีลิงตัวน้อยด้วยนู่นอยู่นู่น นั่นเห็นไหม <laughs> อุ้ยมันทำอะไรอะ นกแก๊ก
นกแก๊ก
นกแก๊กอ๋อนกแก๊ก แก๊ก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 
มันน่าจะกลัวคนนะก็เลยล้อมไว้
ตัวนั่นไงอ้าวมันก็เหมือนกันนี่หว่า
ฟังด้วย แต่เสียงมันร้องแก๊กแก๊กแก๊ก เหมือนกันมาคล้ายๆกัน
เหมือนแมวบ้านเรา
ครับ
ว้าว
มันจะหลุดออกมาด้วย
เสียงหายใจมันใหญ่ เฮ้ยมันออกไปแล้ว
เข้าห้องน้ำมั้ง ที่นอนมันใช่ไหม
มันร้อนเหรอมัน
น่าจะร้อนนะ ถ้าแมวเราใหญ่เท่านี้คงจะดีนะ
<laughs> มันใหญ่มากอะ
กินเนื้อวันละกิโล
ไอ้ตึง ตึง
เพศผู้ด้วย
ตึงหนืด มันนอนอย่างนั้น มันนอนข้างใน
ไอ้ตึงพลิกตัวเดียว มันก็นอน
ดาวคือเสือโคร่งเพศเมีย โอ้
ทุกไปไหมนี่
ไม่อะ ไม่อะมันอยู่นั่น
ก็มีนิสัยบอกด้วยกัน
ไหน
แต่ละตัว
แต๋วเหรอ
ยกใบไม้
แต๋วมีร่างกายอ้วนใหญ่ขี้เล่นขี้อ้อนร่าเริงอ๋อ นั่นไงมันนอนตรงนั้น
โอ้ใหญ่
มันนอนอยู่ใต้นั้น มันงูเลยอ่ะมันตัวใหญ่เลยไง
ก็มันอ้วน
ถ้าแมวบ้านเราตัวใหญ่เท่านี้แล้วก็ อีแสนซับมัน
กินข้าววันละกระสอบ
น่ารัก คือเป็ดแดงเหรอ มันก็แดงจริงๆนะ ว้าว ตัวเล็กจะอุ้ยมีเป็ดตรงนี้ด้วย เป็ดแดง น่ารักตัวเล็กนิดเดียว อุ้ย เสียงเสือ อุ้ยเสียงเสือ โอ้มู
มันยุ้มยุ้มบอยดู
มันยุ้มบ่
มิว
งิว
ตัวผู้
มันอ้วนมากมันแช่น้ำอยู่
มันร้อน
มันที่เดิม
ตัวอะไรนะ
ไป
เหี่ยวแดงอะเห็นไหมน่ะ
เหมือนนกฮูกเลยอะ เออมันอาปากแล้ว <laughs> มันอาปาก เฮ้ย
โอ้ยพ่ออะไรเข้าตาลูก
เฮ้ยมันจะกินในสีแดงที่เราให้นะมันกินแล้ว ตัวอะไรอ่ะเหมือนนกฮูกเลยอุ้ยสีทองจริงๆด้วย สวยมาก เหมือนเซนเซยา
ไข่อีก
ไก่ มีไข่ฟองเดียว
ไก่ป่าตุ้มหูขาวเอาตุ้มหูมันเป็นตุ้มหูสีขาวไหม
ตุ้มหูไหนอ่ะ
ตุ้มหูไง
อ๋อนี่ไงตุ้มหูมัน ร้องงั้น
ดูไข่ดูไข่ดูไข่ไข่
นี่คือไก่ป่าตุ้มหูขาว
สีออก สีนวลน้ำตาล
ระเบิดน้ำ
ฮะ เดี๋ยวจะจอดให้ถ่ายอยู่
นี่บ๊ายบาย นี่มันมี